สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนอมนาคราชพามาตกปลาบ่อครับผม นี่คือปลาบ่อครับ ปลาบ่อสมุทรสาครครับผม ปลาบ่อสมุทรสาครทุ่งศรีทอง มาชมกันครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ มาลองตกเป็นครั้งแรกครับผม บ่แม่นครั้งแรกนะครับ ถ่ายทำให้ดูครั้งแรกครับผม มาชมนำกันเด้อครับ สิหมานบ่ครับผม ไปชมด้วยกันครับ กับหนอมนาคราชคนเดิม จวดๆ ครับ ไปเบิ่งกันครับผม
เอ็นตึงเนี่ยน่ะ จับเบิ่งของลูกมันกระตึกกระตึกก่อน
มันอยู่เดี๋ยวผม
ตุกกระตุกก่อนน่ะ ปึกปึกก็เอาเลย มันสูนในมือน่ะ มันกัดมันหน่อยเขาบ่ฮู้เนาะ บ่แม่นกัดของเขาเองเขาบ่ฮู้ ใส่ใหญ่ทั้งนั้นแหละ ใส่เดียวกันเลย
อ้าว เตรียมตัวพนักงาน
ใส่ใหญ่ด้วยกันนั่นแหละ
แจ๋ว อื้อหือ
มีแต่โลกขึ้นเลยดิ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เอาเลยลูก วาง
ปลาบ่อ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงพี่
แค่นั้นละ ที่ใส่เดียวนะ
เอาไหนวะ พี่จับเนี่ยหน่อย
ใส่เดียวกันเลย สามตัวเลย ตายแล้วลูก นั่นแหละ
แจ๋ว
ใส่เดียววะ โอ้ มันบ่เสีย กุ้งยังคาปากอยู่เลย นี่เป็ดคาปากคุณเดี๋ยวนี้ นี่ นี่ขาดไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมรับเลยครับ
นั่น บ่ บ่
ปลาชะโดใหญ่ครับ
บ่ มันมัดบ่ได้ เอ้า ใส่นะ
ไซโลครับ ไซโล
เป็ดตัวล่าง
แจ๋ว นี่ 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 นี่
ไป
แจ๋ว เอา
ช่อนมัน
เข้าเลย เข้าเลย
ตัวนี้ใหญ่สุดแล้วมั้ง
เอว
ใหญ่สุด
สุดยอด สุดยอด
ตัวนี้
เดี๋ยวของพี่การด้วย
นี่ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่า เปลี่ยนเลย มันสูสีนั่นแหละ เอาลงไปเบิ่ง
แจ๋ว
มันมีตัวล่างกับ
เฮ้ย ตัวนี้ใหญ่สุดเนี่ย
ตามต่อครับผม
ไม่ได้เลย
เอา จัดไป จัดไป โอ้
ที่เมื่อกี้มันตีมาไหนบ่กิน เออ เดี๋ยวพี่ตีให้เบิ่งเด้อ
ไปบ่ได้พี่ มันไปบ่ได้
เดี๋ยวอีเฮ็ดให้เบิ่ง อ้าว คลิปก็หาย เออ บ่เป็นหยัง
ความ กดมาเงี้ย กดมาเงี้ย
กดคันลง
อยู่ไหม อยู่ไหม
เออ มาเงี้ย
ปลามันอยู่ กดคันลง เออ นั่นแหละ กดคันลง มันจะไม่ได้เกี่ยวคนอื่นเขา นั่นแหละ กดคันลง กดลงเลย มันจะไม่ได้เกี่ยวคันอื่น
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
นั่นแหละ มันต้องกดตั้งแต่ทีแรกนะ ถ้ากดตั้งแต่ทีแรกไม่
ตกปลาบ่อกันครับผม
คันสี ไอ้สีฟ้าออกไปเนี่ย
รถมันขึ้นเป็นตรงมาพี่
อื้อหือ
โอ้แม่เลย
แจ๋ว อันนี้ตัวเล็ก
สายไม่ดีมันลงไปโยนไป
เออ
หมอนหมอกันเนี่ย เก็บตัวละ โอ้โห
ครับ
ไปหาของของอยู่
ไม่พุ่งเลยพี่
สนุกสนานครับเด็ก
ๆ โอ้ เป็นไง
ไหน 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 ไหน
ไหน ไหน หมุนมา
โอ้ย มาแล้วครับ มาครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ยิ้ม มองมึงโต๊ะเมื่อกี้มาไหม
เออ นี่เข้ามาเลย
เอาดิพี่ เอาดิพี่ เอาดิ ชะโด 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 พี่ได้เลยเหรอ โอ้ จะมันได้เลยนี่
3-3 แล้วยิ้ม
เด็กๆ เข้าไหม
ชอบ
ปึ๊บ โอ้ สุดยอด ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
โอ้ย พีหนึ่งแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สามแล้ว
ตกปลาบ่อครับ ตกปลาบ่อ
เอาแล้ว
นั่นนะ เอาอีกแล้ว นั่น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  เอาอีกแล้วครับผม อันนี้เนี่ย เอาตัวนี้ก่อนครับผม
โอ้ หลุด
เอาหลุด
หลุด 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 หลุด
โอ้ คันนั้นหลุดครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ เขาหลุดแล้ว
ไหนไม่รู้
ได้แล้ว ได้แล้ว
ยกดิ
เนี่ย
ยกดิ
โอ้
หลุดนะ
เดี๋ยวดูดิ ไซโลครับ ไซโล
เอาหอยไอพี่ดิ
แจ๋ว
โอ้โห อาหารลาย
ยิ้มเลยแล้ว
เอาลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ
สองตัว
กดลง
มา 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 มาอีกแล้ว
กดลง
ไหน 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 ไหน
กดลงแล้วหมุน หมุนเร็วๆ เร็ว กดลง
โอ้
นั่นแหละ ดีไหม
มันจะได้ไม่พันไง
อ๋อ ตรงนี้
กดลง กดลง
มันพันเป็นผมแล้ว
พันแล้ว เมื่อกี้มันแค่ขอบกันซื่อ
อยู่ไหม อยู่ไหม ปลาอยู่ไหม
อยู่
แจ๋ว
กดไม่ใช่ว่ากดลงไง น้องกดลงไง
อ่ะ พอได้ พอได้ พอได้
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาสวิง สวิง เดี๋ยวค่อยปลดข้างบน เอาปลาก่อน
โอ้ยติดอะไรแล้ว
สายพัน
เดี๋ยวมันบ่พันแล้วมันยกพัน
ได้แล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม
โอ้ไม่ช้อนว่ะ
เรียบร้อยครับผม กระชังติดลวดครับ ขาด โอ้ เสียดาย เสียดาย
พี่
ตัก ตัก
เอาเลย เอาเลย
เออ เอาแล้ว เอาแล้ว ทีนี้
พี่ พี่
มาทางนี้ หมุนมาทางนี้
เกี่ยวกัน
เอาตัก เออ ตักให้ได้นะ
คนละเกี่ยว คนละสาย
มา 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 เอาละครับ ได้สองแล้วครับผม พร้อมกันเลย ปลาบ่อครับผม ทุ่งสีทอง เอาตัก ตัก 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 ตัก
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
พี่ ยก มันจะตึง มันจะตึง
อย่าหย่อนนะ
อย่าหย่อนนะ ให้มันตึง ยกไว้
เดี๋ยว
ยกไว้ตึง
โอม หมุนสายโอม
โอเค
ยกเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รองเท้าหาย
หมูหลุดไปไหนอะ
ได้สองเลยวันนี้ เที่ยวนี้ แจ๋ว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวไปงมหา
พี่ มึงมาไหนเขาบอก
เอาเลยพี่ เอาเลย
รุดแล้วนะ แล้วดึงแล้วพ่อกดเบรกก่อน
กดได้แล้ว ได้แล้ว จมหายไปเลยอะ
เอาเนี่ย คันนี้
พี่พาเหรอ
เอาไว้เยอะไว้
พอแล้ว
เจ้าของบอกว่าเอากระชังเพิ่มไหม เขาบอก เอาแล้วเราปลาลง
ไอ้นี่มันหายอ่ะ
เอาอะไร
เอาคุณ ลง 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 ลง
เป๊ปซี่
ซี่ เดี๋ยวให้ตัว
เอาถือ
ครับ
ยี่ เออ
ไม่ รองเท้ากูหาย
เออ ไม่
จะเอาเป๊ปซี่อะไร เดี๋ยวผมให้น้าเขาเอามาให้ โอเค เอาเป๊ปซี่อะไรพี่ เป๊ปซี่
แปดตัวยัง
ยัง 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 ยัง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เอามา มา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ดอม ดอม
ไอ้พี่น่ะ
รีบ รีบ ฮะ บอกดอมมันจะมาเอาละ
เย้ นั่นนะ
บอกว่าบอกดอม
ปลดล็อกได้แล้ว ปลดล็อก ปลดล็อกแล้ว ปลดล็อก
เอาลุ้น ลุ้นเฉย
โอ้ย หนังถือว่าได้
โอ้ ใส่สวยครับ ใส่สวย
กูบอกตัด
ใส่สวยงามมาก
ตัวนี้งามไป มันดีขึ้นเลย มันแม่นแน่นอนเลยอ่ะ มันกินแน่นอนอ่ะ มันหลากแน่นอนอ่ะ
เอานั่นแหละ เอามาใส่กระชังเลย โอ้โห ใส่คู่กับปลาตาย นี่กระชังใหม่เลย นี่กระชังใหม่เลย กระชังที่สองแล้วครับพี่น้อง จวดจ้าดขนาดครับพี่น้อง เฮ้ย ผมหมานครับ เดี๋ยว เอาไปแช่ไว้ แช่ไว้ นี่ครับบรรยากาศของบ่อครับ บรรยากาศของบ่อครับผม บ่อตกปลาทุ่งศรีทองนะครับ แวะมาชมได้นะครับ อ้าว
เขาอยู่บ่ดิ สองโถ สองโถ
เมื่อกี้ขาหลุดเลย
ชิบหายแล้ว มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ โอ้ย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ไปกลับของเก่าละ
ใกล้แล้ว
เย็น เดี๋ยวสอง
มุดอะ
เท่ากันเลยนะพี่ เท่ากันเลย
กลับ แต่มันบ่กลับอ่ะ
ตัวนี้กำลังมันครับ
ใส่มึงเอ้ย
ไปไหนอ่ะ
คนตก
ไปไหนมันวะ
คนตกไม่ได้ชวนกลับครับผม วันนี้ตัวก็กำลังงามครับผม ตัวกำลังงาม ใส่กระชังเลยลูก
แซวเย็น เนื้อมันแซวเดียวเขาว่า แต่เขาเคยกิน
กระชังใหม่ครับผม
โอ้ย จำได้ โอ้ย มาตกอีกเสือ
นี่กระชัง
โอ้ย จำได้อยู่เด้ เอาแต่เก่า นี่นกไอ้นกปัก
เอาไปแช่ไว้ แช่ไว้
บอกว่าเอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนยังไง ไอ้มันไอ้
วันนี้มีสองกระชังนะครับ นี่
แหละ มันยางไปสองคนนั่นแหละ ของข้างห้องแหละ คนเอาคุณยาง
นี่เต็มแล้วครับผม
คนไปเห็นเสียง
เต็มแล้ว เรียกกระชังใหม่ครับผม
ยางออกมา
ตามต่อครับ ตามต่อครับ บรรยากาศครับพี่น้อง
เอา 10 โมงครึ่ง
อ้าว
โลโลเลย โลเลย
ไม่สอนว่ะ
ฮะ
อันนั้น โอ้ย แจ๋ว
เนี่ย โลเลย
นี่ใสสวยเลยครับ
ตัวนี้อ้วนครับ
โอ้ ใสงามเลยครับพี่น้อง
พี่อะ พี่อะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
พี่ เดี๋ยวให้พี่เขาปลดลูก
แจ๋วเลย ปลาบ่อนะครับผม
เดี๋ยวไม่สบาย
ตกปลาบ่อ
เดี๋ยวเป็นปักมือเรื่องของเรื่อง
ระวัง ระวังนะ ระวัง ระวัง ระวัง
หนูได้มาฝั่งนี้ลูก
ได้เข้ามานี่ก่อน
ปลด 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 ปลดไปเราจะปลาก่อน
ยังไง ได้ยังอ่ะ
ปลดไปเราจะปลาก่อน
เอาขึ้นไป
โอเค นั่นแหละ ปลดไปจะปลาก่อนลูก
เอากระชังขึ้นมาเลย
ยังไม่ได้เลยนี่
เอ้ย ลืมเลย
นักเศร้าเลย
ให้คุณวัดอ่ะ ลืม ลืม
ถือว่าตัวสวยนะครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง บ่อตกปลาทุ่งสีทองครับ สมุทรสาคร สวยๆ ครับผม
เนี่ย ใส่นี่งาม
สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ครับผม เอาลงดีๆ ลงดีๆ ลงดีๆ เออ เดี๋ยวหลุด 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 ตามต่อครับผม เอาปลาขึ้นครับผม พอแล้วครับผม กับบ่อทุ่งสีทองครับ สมุทรสาครครับผม นี่ครับ พอได้ครับ พอได้ครับผม พอได้ครับ สองกระชังครับผม พอได้กินครับผม พอได้กิน เดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับผม ประมาณ 10 กว่าโลได้ครับ
เกิน
10 กว่าโลได้ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม กับบ่อทุ่งสีทองครับผม บ่อทุ่งสีทอง สมุทรสาครนะครับ
สมุทรปราการ
สองกระชังครับ
เยอะกว่านี้ก็ได้
สองกระชังใหญ่ๆ เลยครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ ทีมงานขนปลา <laughs> สนุกสนานครับพี่น้อง มาม่วนๆ ครับผม พอได้กินได้อยากครับผม พาเด็กๆ มาตกครับผม ฝากช่องนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมทางยูทูบครับผม ฝากเบิ่งฝากแยงนี่เด้อพี่น้อง มีหยังดีๆ สิเอามาถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันจังซี่แหละครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับผม สิไปขอดเกล็ดปลาก่อนครับ <laughs> พุ่นเห็นบ่ ทีมงานครับผม ทีมงานที่น่ารัก จวดจ้าดขนาดครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม